โอเค มาแบบเซลฟี่บ้างแล้วกัน ปกติผมก็ไม่ค่อยถนัดกับการถ่ายวิดีโอเซลฟี่เท่าไหร่หรอกเพราะว่ามัน กล้องมันอยู่ด้านซ้ายนะมันก็เลยมองอะไรแบบ มันมองไม่ค่อยตรงอ่ะ
ชนะเลิศนะคะ
ตรงนี้เป็นบรรยากาศนี่แหละครับ
นายนนทวัฒน์ นา
ร้านค้ามาขายค่อนข้างจะเยอะแล้วก็คนค่อนข้างจะแออัดนิดนึง
ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะขอกราบเรียนเชิญ คุณปะ
การถ่ายวิดีโอนี่มันอาจจะทำให้แบบว่าไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เนาะ
ชากร พื้นป่านะคะสาธารณสุขอำเภอวังสมบูรณ์นะคะขอกราบเรียนเชิญคุณปะชากรพื้นป่าสาธารณสุขอำเภอวังสมบูรณ์นะคะให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลการประกวดกระทงสวยงามในลำดับรองชนะเลิศอันดับที่2ค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ต้องคอยระวังด้วยว่าจะเดินเหยียบเท้าใครเขาหรือเปล่า ก็คึกคักดีนะครับ เอาละเดี๋ยวผมจะต้องไปทำภารกิจ หาของกินอะไรสักหน่อย
คุณ นันทวัฒน์
ก็เรียนนานแล้วเนาะ
ลา